ครับมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวชนคนหาอยู่หากินคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มาจูบปลาครับ เดี๋ยวก่อนผมเดี๋ยวรถแมคโคร เรือพักตบออกเนาะครับพี่น้อง บานนี้ข้อมันตันครับ ผมจะจูบน้ำออกพี่น้องบ่รู้ว่าจะมีปลาบ่มีเนาะครับ ถ้าลุ้นกันครับพี่น้อง ใกล้จะบกแล้วพี่น้อง เห็นขี้ดินแล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าจะมีปลาบ่เนาะครับ ขนาดจะมีพอได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้อง กะ น้ำบกแล้วพี่น้องส่วนทั้งนี้แต่ว่าปลา เห็นตัวหนึ่งครับนี่ ปลาคอใหญ่ครับนี่ติดตะหลัง บ่รู้ว่าจะมีจักตัวเนาะครับ เดี๋ยวผม จะตักขึ้นมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ ว่ามันจะตัวใหญ่ส่ำใด คอสามสี่ตัวครับ ตักบ่ทันครับ แล่นลงไปผุนบัดหมองน้ำเลิกๆผุนพี่น้อง ก็รอลุ้นตอนน้ำขอนพุ่นละครับ ใกล้จะบกแล้วพี่น้อง เห็นขี้ดินแล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าจะมีปลาบ่เนาะครับ ขนาดจะมีพอได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้อง ใส่ไงครับ ถึงใดขึ้นมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง ต้องกำสองมือจึงหุ่มครับ ตัวใหญ่ๆเลย ถึงได้ขึ้นมาน้ำพึ่งบกครับ เดี๋ยวถ้ารอรุ่นอีกครับ ครับพี่น้องน้ำกะบ่ทันบกคักสิได้เป่งน้ำลงไปสักก่อนจังสิจูบอีกครับ ปลาก็มีแน่อยู่ครับ จะได้หนครับ จะได้เก็บปลาก่อนพี่น้อง แล้วครับพี่น้องก็ได้ประมาณ สองสาม โลนี่แหละครับปลาเดี๋ยว จะไปถ่ายเบิ่งนะครับเพราะว่าผมเอาไปขังไว้โอ่งครับ ปลาคอครับปลาซ่อนนี่แหละครับแล้วครับพี่น้องปลาที่จูบได้กับประมาณ สองสาม โลพี่น้อง มันบ่ค่อยมี